The following contest is an Extreme Rules match. Making his way to the ring from Gomez Palacio, Durango, Mexico, weighing in at 240 pounds, Azrael.
รอบ 4 คนสุดท้ายครับสำหรับ การ หาคู่เป็นที่จะเป็นแชมป์ Sin Cara World Championship ครับ ซึ่งคู่แรกครับ เอา ยังไม่บอกคู่แรกกันเอาคนแรกก่อน Azreal เปิดตัวอลังการเหมือนเดิมครับคนนี้ จะนานหน่อยนะคนนี้ มาอย่างเท่ครับ ใส่หมวกกันน็อกมาเอาชนะเอสมาได้ครับ รอบที่แล้วเกือบตายเหมือนกันนะรอบ <laughs> เกือบแย่เหมือนกันครับ ตอนเจอกับเอส ก็มาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง ดูจาก จอก็รู้เลยว่าเอาท่าประตูมาจากใครแล้ว เข้ากับเขาดีครับเท่ดี เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม แหมเท่จริงๆเลย ชี้คนดูครับแต่จริงๆชี้เลยแล้วคนดูมีแค่ <laughs> คนดูมีประมาณหน่อยนึง <laughs> ชี้เหมือนเยอะเลย แต่จริงก็โอเคนะคนดูระดับ ถ้าสังเกตนี่จะเห็นว่าผมเปลี่ยนโลโก้แล้วก็ปรับปรุง
And his opponent from Shreveport, Louisiana, weighing in at
เวทีใหม่ด้วยนะ
276 pounds, Adrian AK-47 Kazarian.
เอเดรียน คาซาเลียนครับ หรือฉายา DAK นี่ฉายาครับ จะเป็นคู่ต่อสู้รอบนี้ครับ คราวที่แล้วก็ชนะเจเดนเมโลมาได้นะ แต่พูดให้จบว่าตอนนี้ ได้ทำโลโก้ขึ้นมา โลโก้ค่ายเราแล้วก็ ทำสนามใหม่ขึ้นมา ทำเข็มขัดแชมป์ใหม่ด้วยนะ อันแรก มันตลกตลกไหมเดี๋ยวอันนี้ผมทำเข็มขัดแชมป์ใหม่มาแล้ว ให้มันดูมีความเป็นค่ายเราแล้วก็มีความเป็น unique มากขึ้นนะ เอเดนคาสเลียน ข้างหลังมันแบบว่าเรืองแสงเลยนะ ครับก็ดูว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ก็ เป็นขนาดไซส์ครับ ก็เอเดียนคาซาเลียนครับ ตัว ใหญ่กว่าเยอะครับ นี่ปั๊มไป ก็เปิดมา เล่นงานแอสเวียลกันเลย เล่นงานแขนก่อน ก็ลืมบอกไปแมตช์นี้เป็นแมตช์ Extreme Rule ครับ ก็ คือ มีอาวุธเต็มที่ครับ นี่โยนขึ้นมาข้างบน มีการโยนขึ้นมาข้างบนด้วย นี่ครับค้อนก่อน ก็ใช้อาวุธได้เต็มที่ครับแบบนี้ แต่โดนดึงแขนมาสอกครับ เอสเรียล ตบต่อยแมตช์มันก็จะนานๆหน่อยนะเพราะว่า พอใช้อาวุธได้เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนะ เหวี่ยงไปนู่นอีก ค้อนมาหยิบแล้วก็ไม่ใช้ ดูครับว่าจะ work หรือเปล่าถ้าไม่ work เดี๋ยวคู่หน้าก็เหมือนเดิมครับเอาแมตช์ธรรมดาเหมือนเดิมแต่รอบนี้มีเก้าอี้เอ้าโดดโอ้โห โดดไม่โดนครับเขาขึ้นไปก่อนครับคาซาเลียนโอ้โหปวดหลังเลย my back มาขึ้นเวทีมาปกติ จะจับเจอเหวี่ยงทิ้ง เข่าครับ ต่อย แล้วก็ จับยกเป็น Sorcerer ขึ้นมาครับ ใส่อัสเรียล ต่อยต่อยหลุดออกมา อัสเรียลโดนค่อนข้างเยอะครับต้นแมตช์ มา โอ้โห โอ้โห Head Scissor takedown ลงมาครับอัสเรียล จับ คาซาเลียนเวียง pull back กลับมา โอ้โห Hurricanrana Moonsault ไม่โดนครับคาซาเลียน หลบมาได้ เอาครับ Power Slam เลย กดทันที หนึ่งได้แค่หนึ่งเดียว เอาจับ จับ โผล่กับ turnbuckle ตบ โอ้โห กดดันต่อเนื่องครับ เอเดนคาสเลียน จะบอกเอเดนแบ็กนะเอเดนแบ็กพูดต่อไป ชื่อเอเดียนเหมือนกันด้วย โอ้โห เล่นงานอัสเรียลยับเลยครับ มาลงไป หยิบของอีก ของเยอะเหลือเกินครับ เอเดนแบล็กไม่เอเดนคาสเลียน หยิบมาไม่รู้ใช้หรือเปล่าใช้ละหยิบเอาจะเจอจับก่อน Russian leg sweep ครับ เอาครับ มากระทืบ นี่ครับ เตะไปทีนึงแล้วก็ slingshot leg drop ครับโอ้โห แล้วก็หยิบมาเน้นหยิบมาเยอะๆไว้ก่อนครับไม่รู้หยิบอะไรมาบ้าง เอาตั้งไว้เลย เอาครับ หาหมอง ต่อย แล้วก็crucifix เดินไปไหนครับ อัสเรียล เดินน่าจะเดินไปหยิบค้อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเดินยาวเลยคราวนี้เอาหยิบอะไรกันแน่ เอากลับมาโอ้โหต่อย นี่ไงเจอ karate chop เลย หยิบอีก เน้นเยอะๆไว้ก่อนครับ วางไว้ ฟาดด้วยไม้เคนโด ได้แค่ทีเดียวครับเจอลุกสวนมาเหวี่ยง reverse วิ่งไปโอ้โห Swanton ซ้ำไม่โดน มาเจอจับจะจับครับจะเจอศอกสวนครับคาสเลียน เตะตบต่อย มา จับยกขึ้นมา suplex อีกทีหนึ่ง เป็น back suplex ลงไปครับโอ้โห คาซาเลียน เวียงขึ้นไปบนเวที ของเยอะเชียวครับรอบนี้ มาครับอาเซียล springboard crossbody มาไม่โดน ไม่โดน นี่ครับเหวี่ยงเข้าเชือกเลยเอาจับไม่โดนเหมือนกันครับเจอศอกสวน นี่เจอแก้กันไปแก้กันมาอ้าวนี่จับเสียบเข้าล็อกเลย เฮ้ยแล้ว piledriver ครับใส่บันไดครับโอ้โห นอนสลบเลยครับอาเซียล อ้าว หนึ่ง สอง ยังไม่สามครับโอ้โหโดน piledriver ใส่ บันไดเหล็กครับ เอาครับ มาคาสเลียนบอกมานี่ มานี่ เหวี่ยงอัด turnbuckle แล้วก็คาสเลียน collision นอนแน่นิ่งอีกรอบหนึ่งมากด หนึ่ง สอง ยังไม่ได้ครับ ใส่คาสเลียน collision ไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับ ครับ อ้าว DDT เลยครับเอเซียล หนึ่ง สองโอ้โห เป็น body scissor นะเมื่อกี้ แล้วก็ DDT ลงมา อาเซียล เตะเอา dropkick เอาไม่ล้มครับ ไม่ล้มเอาโดนเลย A360 ครับ โอ้โห มา หนึ่งสองยังไม่สามยังไม่สาม มีให้เสียงดังนะเฉยครับ ไอ <laughs> ถังขยะนะ trash can มีให้เสียงดังนะเฉย นี่ถีบหน้าเลยยำหน้า clothesline ครับโอ้โหคาซาเลียนโดนแล้วรอบนี้ ลงไปข้างล่าง แล้วขึ้น AI มันยังเอ๋ออยู่นะตอนนี้ ไม่เหมือนภาคที่แล้ว มันคือมันจะไปเอาของ อาวุธอะครับแต่ว่ามัน ไม่มีอะไร <laughs> ให้เอาได้แล้วแล้วของเก่ามันก็ไม่เก็บด้วย <laughs> กระทืบกระทืบมือกระทืบมือกระทืบมือ คาซาเลียนครับ โหดมากครับตอนนี้ฟอร์มดีนะ เวียงก็เจอศอก ต่อยต่อย โอ้โห European uppercut ลงไปแล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ต่อยเอาครับ sequence ใหม่ครับแลกหมัดนะ ตบ คาซาเลียนยังไง ตบเอาตบไม่ได้เอาโดนก็โดนเลือดออกเลือดตกยางออกโดนอีกแล้ว คาซาเลียน ต่อยเอาตบคืน <laughs> นี่ครับตบอย่างเงี้ยนะครับ เอาคาซาเลียนบอกมาดิมาดิเอานี่ไงมาก็โดนซะ นี่เอาคืนบ้าง อือหือ เดี๋ยวก็สอบไปทีนึงตบตบโอ้โหตบต่อยตบต่อยโอ้โห เหมือนโมโหครับอัสเรียลแล้วก็เข่าเข้าไปที่หน้า โอ้โหหลับเลยคาซาเลียน 1 2ยังไม่3ครับ เอาครับ มา แล้วก็ head scissor ลงไปครับคาซาเลียนบอกงงอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วจับอีกทีแล้วก็ crucifix ลงไปครับ ชื่อท่าเต็มๆจำชื่อไม่ได้ crucifix แบบว่าไม้กางเขนอะไรเงี้ย ครับอาจจะเดินขึ้นเชือกไปติดถังขยะซะแล้ว moonsault แล้วกดทันทีไม่ต้องขึ้นเชือกก็ได้1 2ยังไม่3โอคาซาเลียน คาซาเลียน เอาครับ ติดถังขยะเลย ลงไปข้างล่าง ลงไปทำอะไร นะครับต่างคนต่างลงข้างล่าง นะมาสู้ข้างล่างครับ มาจับ เอาคาซาเลียนเอาจะจับกระแทกโหขอบเวที แล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปครับ มา headbutt โอ้โห แล้วกดเลยเอาแพ้เลยไหมเนี่ย1 2ยังไม่3ครับยังไม่3เอาคาซาเลียนโอ้ถูหน้ากาก ถูหน้ากากนี่หน้ากาก ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่เจอ clothesline ร่วงลงไป นี่ลงไปทำไม เอาครับ ขึ้นเชือก แล้ว ลุกขึ้นมาเรียกให้ลุกขึ้นมา กระโดด senton ลงไปแล้วกดเลย1 2ยังไม่3โอ้ย ยังไม่สามเจอต่อยเอาขึ้นมา เจอ German suplex คาซาเลียนแบบมานี่คาซาเลียน Collision เรียบร้อย 1 2 3โอ้โห เป็นแมตช์ที่ ลำบากยากเข็นมาก
Here is your winner, Adrian AK-47 Kazarian.
มาโอ้โหไม่ยกมืออะไรล่ะ แมตช์หน้าไม่เป็น Extreme Rules แล้วกัน เดี๋ยวรอ AI มันฉลาดกว่านี้ก่อน ของมันไม่ค่อยจิบมาตีเท่าไหร่ครับ มันเอาแต่ของใหม่มานะ แล้วค่อยมาตีกัน โอเค ก็เป็นคาซาเลียนครับ ที่ เอาชนะแล้วเข้าสู่รอบชิงนะ ก็ กลายเป็นอีกคนนึงครับที่มีสิทธิ์ลุ้นเข็มขัดแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปดูว่า คู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นใคร โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย